ครับกับพาชมทรงปั้นหยาใหญ่นะครับเป็นจั่วใหญ่เลยนะครับ หลังนี้ หนึ่งซุ้มบันไดหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องโถงสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับ หลังนี้ครบทุกห้องใช้สอยนะครับ เดี๋ยวพาชมด้านบนนะครับ นี่ช่างเราก็กำลังจะทำการ ใส่เฟียมแล้วนะครับกำลังจะทำการใส่เฟียมแล้ว ขึ้นโครงมูลหลังคาอัดพื้นแล้วนะครับวันนี้ก็น่าจะใส่เฟียมแล้วนะครับนี่พื้นยาวตลอดนะครับไม่มีต่อเลยหลังนี้ นี่เป็นห้องน้ำนะอันนี้เป็นห้องครัวเล็กๆนะครับข้างห้องน้ำ นี่ฝั่งนี้จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งกับห้องนอนที่สอง เนี่ยห้องน้ำมันก็จะหลั่นลงไว้ให้นะครับนี่ห้องน้ำ ห้องครัวเล็กๆนะครับ เป็นสำหรับครัวฝรั่ง โครงสร้างกันแน่นๆเลยครับเนี่ย โครงสร้างแน่นๆครับนี่ สนใจก็โทรสอบถามได้ครับหลังนี้ 0961233535 นะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ เราขึ้นโชว์อยู่หน้าร้านนะครับ หรือจะเข้ามาดูงานจริงที่ร้านเจ๊ตุ่มไม้เก่าจังหวัดกำแพงเพชรได้เลยครับโทรสอบถามนะครับ 0961233535 นะครับเคน็อกดาวน์หรือเจ๊ตุ่มไม้เก่านะครับ โอเคครับยังไงฝากด้วยครับ